ดีใจที่ชนะได้ เป็นไงบ้างอาวุธ ลูกเกมวันนี้เล่าให้ฟังนิดนึงอึดอัดอะไรบ้างเอ่ย
เคยต่อยกันมาแล้วครั้งหนึ่งก็
อืม
ดูแล้วเขาก็มีลูกเก่งของเขาครับ
ครับ
แล้วก็ ทางอาจารย์ทางค่ายเขาก็ศึกษามาด้วยเขาก็แก้เกมมาให้ก็
อ่า
ครั้งนั้น
ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆแก้ไปเรื่อย
ครั้งนั้นเราแพ้ครั้งนั้นเราแพ้เราแพ้ลูกไหนแล้วไงครั้งแรกเลยอ่ะที่ราชดำเนินอ่ะ
ลูกนั้นน่ะ ชนะชนะขาดแล้วล่ะครับแต่ว่า
ชนะขาดแล้ว
ผม
ๆ ไปพลาดยกห้าใช่ครับ
ไปพลาด ใช่จังหวะยืนขาเดียวด้วยแล้วจังหวะโดนศอกด้วยแล้วตอนนี้มันจังหวะมันเสียหลักด้วยครับ แล้วมันก็มือยังค้ำอยู่แล้วโดนโดน
อ่า
ผมยังไม่รู้เลยว่าผมที่ตื่นมางงอ่ะผมไม่ใช่ว่าผมโดนศอกแล้วผมงง คือตื่นมาแล้วผมลุกขึ้นมาผมโดนอะไรกันแน่วะอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วก็พลิกแพ้ แล้วไฟต์นี้ที่อาวุธอะไรที่น้องชายคิดว่าน้องชายจะเป็นฝ่ายชนะ
ใช่ ทีต่อทีผมดูเขาแผ่วๆครับ
อ๋อเรา
ดูเขาแผ่วๆลง
ได้อาวุธชัดเจนกว่าหนักแรงกว่าวันนี้
ใช่ครับ เวลาทีต่อทีเราได้ผมคิดว่าผมได้เปรียบ แต่ว่า
ครับ
พอแต่เข่ายังไงอาจารย์ก็ว่ากินแน่ครับ
แต่ต้องกันป้อมไปด้วยกันขาอย่างเดียววันนี้กันขาเขา
อ่า
ใช่
ยกขาโต้เขาเลยครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าเขาขาเราก็ขาเขาขาเราก็ขาว่าเราเชื่อว่าเรากระดูกเราดี
วัด
ทีละทีผมเชื่อว่าของเราก็ต้องหัว
ผมถามอ่ะ
เป็นไปตามแผนไหมเป็นไปตามแผน
ตามแผนตามแผนครับวันนี้วันนี้วันนี้เราจะไม่ไม่มั่วครับ
อาจารย์ผมถามนิดนึง
เราเอาชนะฝีมือไปเลย
อ่า
ผมกลัวถึงว่าร้อนไม่เฉยวันนี้ว่าเราต้อง
สสถานการณ์เนี่ยผมถามอาจารย์นิดนึงช่วงยกห้าเนี่ยเราตกเป็นรองหลายช่วงตัวแล้วทำไมเลือกที่จะให้เด็กคุมไม่ไม่เดิน
เพราะผมรู้ว่าสี่ยังไม่แพ้เพราะผมไปพับเรื่องหนักผมได้ด้วย แล้วว่าไอ้โดนตะโดนผมดูดีกว่าครับผม
อืม อ๋อคิดว่าเราจะแจ้งกว่านะอาจารย์
เราจะแจ้งกว่าครับ ผมลูกหมัดลูกหมัดลูกอะไรผมได้ครับ
หมดยกนี่ หมดยกนี่ก็คืออาจารย์มั่นใจเลย
ผมก็ดูว่าผมก็ต้องเดินเดินเนี่ยเข้าทางเขาอีก
อ๋อเนี่ยไม่เดินเราวัดใจกันไปเลย
ครับวัดใจกันไปเลย
เยี่ยมเลยมัน
พอดูว่าทดสอบเพราะกรรมการเขาตัดสินก็โอเคเขาถือว่าเขาตัดสิน
แต่สินดีนะ
ไม่ตามครับผมครับผมไม่ตามเกม
ครับ
รู้สึกวันนี้นอนหลับหรือยังเอา
ขอบคุณครับ
ก็นอนหลับ ผมก็ที่มาชกไอ้ที่มาแก้มือก็ ผมก็ไม่ได้ว่าคาดหวังว่าชนะร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับน้อง
ผมก็ห้าสิบห้าสิบผมก็ซ้อมอาจารย์ก็เข็นทางค่ายก็ดูแลเต็มที่
ครับ
ก็มาทุกไฟต์อะครับออกมา แต่ผมก็ไม่ใช่ว่าออกมามั่นใจเลยอะไรอย่างนี้ผมก็เขาก็เก่งเขามีลูกเก่งของเขา
อืมมีอาการบาดเจ็บอะไรไหมครับต่อยไฟต์นี้
ก็ไปเรื่อยๆก็อาจารย์ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ ก็พอได้
ไม่เท่าไหร่นะก็คือได้อยู่
ไฟนี้ถ้าเป็นไปได้อยากต่อยวันเกิดลั่นเมืองนาทีครับ
ยัง
เอาอยากต่อยวันเกิดอีกที
ครับครับ
ไม่
นึง
ครับครับใช่ครับพอขอพอบอกบอสแล้วว่า
แน่นะ ถ้าเกิดถ้าเกิด อ่า
อืม
เที่ยวนี้เรากะว่าไม่เจ็บมากก็ชนะสวยๆก็อยากจะต่อยวันเกิดสนามมวยราชดำเนินครับผม
วันเกิดนะครับ
เอาละครับ คู่คู่เดิมเลยไหมครับ
โอเค
ได้ครับไหวก็ได้ครับให้ไปชิงแชมเปี้ยนร้อยยี่สิบสองยี่สิบ
แสนแสบอีกครั้งไหมอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามอะนะ
เอาไหมครับก็
ได้ครับ ได้ครับ
ผมไม่มีปัญหาแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
อ่า
แต่ว่าผมก็ไม่
อ่า
เป็นเกียรติเป็นเกียรติกับค่ายเป็นเกียรติกับ
ได้ว่า โอ้อะไรอะไรอย่างงี้
อ่า
แต่เราเรา
ท้าทายไม่ได้ท้าทายใครครับ
พิกัดพิกัดเท่าไหร่ที่เราคิดว่าเราชกดีที่สุดอะพิกัดเท่าไหร่
ครับ
ก็นี่แหละครับ อย่าอย่าต่ำกว่านี้เลยเพราะว่าผมก็เริ่มโตแล้วครับ ผมก็คิดว่า
เราเคยชนะ comeback ด้วยนี่ถ้าน้าบอยจำไม่ผิด
ใช่ใช่
จะ comeback อีกทีไหม
ใช่ครับ
comeback ก็สวยอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้เขาไปไกล
เขาใหญ่
อ๋อเขาใหญ่กว่าเขาใหญ่
แล้วครับ เขาไปไกลแล้วใช่
ครับอ่ะ
ตอนนั้น
วันนี้รับบัตรฉีดเท่าไหร่ครับ
หมื่นหนึ่งครับเพราะยัง
ครับหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะ
ไม่รู้ยังไม่ยังหาตัวไม่เจอเลยเดี๋ยวก็เข้า
ยังไม่ได้ยังไม่ทันได้เลยครับ
โอเค
มาให้ครับผมพอเด็ก
วันนี้หมดไหมวันนี้หมดไหม
ไม่ครับเพราะว่าวัน
ไม่นับไม่นับไม่นับยกห้าที่